สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมพลายช่องพลายขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นความน่ารักของน้องใบบุญนะคะ เป็นเวลาช่วงเช้าๆนะคะ ได้ยินเสียงรถนะคะ เป็นรถของพ่อกี้นะคะ รถควานกี้เอาหญ้านะคะหญ้าไปให้พี่หม่ำแล้วก็พ่อขุนช้างนะคะ ที่ไปมัดไว้ตั้งแต่เช้านะคะ ตอนเช้า พ่อใหญ่ขุนช้างกับพลายหม่ำนะคะ มาหาน้องใบบุญนะคะ ได้มาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ แต่พ่อมาไม่นานนะคะ พ่อขุนช้างมาไม่นานนะคะ ไป แอบวิ่งไปหาสาวนะคะ พ่อขุนช้างนะคะ มาหาเจ๊เหมยไม่นานนะคะ ก็เดินไปหาสาวนะคะ ไปหาน้องมุกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการน่ารักน้องใบบุญนะคะ ใบบุญสวัสดีจ้ากันลูกสวัสดีจ้า จ้าเดี๋ยวนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ หลายๆท่าน จะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมน้องใบบุญมีความสุขไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวน้องใบบุญกินต้นสับปะรดนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ นะคะเราจะก่อไฟไว้ข้างๆนะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ นะคะเป็นน้องใบบุญ วันจันทร์ก็จะครบ3อาทิตย์พอดีนะคะ วันจันทร์ได้28วันนะคะ วันที่2นะคะจะครบ1เดือนเต็มนะคะของน้องใบบุญนะคะ ก็เรียนเชิญ FC ทุกๆท่านนะคะ ท่านใดที่ มีจิตเมตตาที่จะเลี้ยงนะคะ จะมาสัมผัสช้างนะคะ จะมาอยู่ใกล้ชิดช้างมาเลี้ยงช้างโดยตรงก็ แวะมาได้นะคะ สอบถาม ทางมาได้นะคะ ท่านใดที่ว่างนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ใบบุญนะคะ มา สัมผัสโดยตรงนะคะ มาถึงที่นะคะเป็นน้องใบบุญดื้อขนาดไหนนะคะ เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะเลี้ยงช้างนะคะ ก็ มาได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เป็นวันพุธที่2นะคะ ของเดือนธันวาคมนะคะที่จะถึงนี้นะคะ เราจะมีการเลี้ยงอาหารเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ เลี้ยงช้างทั้งหมด8เชือกนะคะ ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะคะ เราจะเลี้ยงทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ล้างหน้านะคะเดี๋ยวรอพ่อกี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะล้างหน้าให้น้องใบบุญนะคะช่วงเช้าๆจะได้รับ แสงแดดด้วยนะคะแล้วก็จะได้สดชื่นนะคะ เดี๋ยวน้องใบบุญนะคะ วันนี้พ่อกี้ยังไม่ได้มาเล่นด้วยนะคะพ่อกี้ยัง เอาพ่อใหญ่ขุนช้างกับ พลายหม่ำไปผูกก่อนนะคะ เดี๋ยว พ่อกี้ก็จะมาเล่นด้วยนะคะน้องใบบุญ ใบบุญจ๋า เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะล้างหน้าให้นะคะเดี๋ยวรอพ่อมาก่อนนะคะ ปู <laughs> น้องใบบุญนะคะปูฟางให้นอนนะคะ แต่ว่าไม่ได้นอนนะเล่นนะก่อน
หยุดเลยบุญหยุดหยุดหยุด ไปบุญ
ชอบให้พ่อเล่นด้วยนะคะ
เล่นอะไรอยู่นี่ โคตรหนักเลยนี่
อากาศเช้าด้วยค่ะวันนี้
ไปบุญ
อากาศก็เย็นนะคะ
ไปบุญไปบุญ
ช่วงเช้าๆนะคะที่พ่อมาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ
ไปบุญเองทำอะไรอยู่นี่ เต็มเลยเปื้อนหมดแล้ว
ก็ดีใจมีเพื่อนเล่นนะคะ
เฮ้ยต้องนอนทับไป หยุด นอนทับนอนทับนอนทับไปอย่าให้มันลุกไปอย่าให้ลุกไปนอนทับไปนอนทับไปนี่ ให้นอนคุยกันก่อนเลย นอนคุยกันก่อน นอนคุยกันก่อน ไปถ่ายรูปแล้วนี่
ไปเลยนะ ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไม่เอา
พอแล้วไอ้บุญพอแล้วพออยู่แล้วพอแล้ว
ปูฟางให้นอนนะคะแต่ไม่นอน
พอแล้วลูก
<laughs> ไหน
บอกเจาะยางกุ้ยอะ
ดูสิทับขาพอแล้วเนี่ย
อะไรนี่อยู่ อะไรนี่อยู่
พอระวังเตะโดนนะคะ
มานี่มานี่ทำไมอยากรู้ หยุด
แม่เหมยมาห้ามแล้วนะคะ ถอยด้วยนะถอยทับ
ใบบุญ
หาเช็ดหน้าให้น้องกันแล้วพ่อ
ใบบุญ
พอแล้วนะ
พอแล้วพอหยุดเล่นแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเรามาเช็ดหน้าให้น้องใบบุญนะคะ
พอแล้วพอหยุดเล่นแล้ว หยุดเล่นแล้ว
นะคะที่เล่นนะคะน้องใบบุญจอมสนนะ
พอไม่เล่นแล้วพ่อเหนื่อยแล้ว พอแล้ว โอ้ยบุญ ดูสิขาหลังดูขาสิ ทำอะไรแบบนี้อยู่ ทำอะไรแบบนี้อยู่เนี่ย ทำอะไรแบบนี้ลูกเช้านี่ทำอะไรแบบนี้ลูกเช้านี่ ลูกสาวเล็กนี่ ทำอะไรแบบนี้ลูกสาวเล็กๆนี่
นวดให้พ่อนะคะจะนวดให้พ่อเลยจะ
เดี๋ยวมานำกอดไว้นะโอ้ โอ้จะเล่นแบบนี้ พอใครจะไปทำอะไรมันคนเล็กๆ
ลายไก่นะคะ นะคะ จะล้างหน้าให้น้องใบบุญนะคะเช้านะคะ อากาศเย็นนะคะวันนี้ ล้างแค่หน้านะคะ เอ้ย ไอเรื่องด้าแหละ ล้างหน้าจะได้สดชื่นนะคะ วันนี้จะไม่มีแสงแดดนะคะ นี่เป็นน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นๆแล้วพ่อเดี๋ยวน้องหนาว โอ้โห
ไก่นะครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวหนาวไปอยู่ต้นอยู่ตรงนู้นใกล้ๆใกล้ๆกองไฟมาแล้วน้องใบบุญมา
ไม่หาแล้ว น้ำบุญ
ก ลัวอากาศหนาว <laughs> โปะแป้งแล้วไม่หนาวแล้ว <laughs> เอ๊ะ เล่นน้ำแต่เช้าเลยนะคะ พอแล้วลมพัดมาแล้วเย็นละ หานมกินนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปน่ารักของน้องใบบุญไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ กับวันอาทิตย์วันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ